ก็ขอเริ่มต้นที่สภาพฝนฟ้าอากาศเหมือนเดิมนะครับทีมงานขอภาพแผนที่อากาศประเทศไทยขึ้นมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับ
โอ้โฮ
เพราะว่านี้เราก็ต้องติดตามกันทุกวันนะครับที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์เอาไว้ตั้งแต่หกนาฬิกาเช้าวันนี้
ครับ ครับ
ไปจนจนถึงหกนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับ ก็แถบสีเหลืองคุณผู้ชมดูนะใครอยู่จังหวัดไหน นะครับไล่ตั้งแต่เชียงใหม่ จังหวัดตากจังหวัดน่านอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตร นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทกาญจนบุรีราชบุรีสระบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์ ชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ขอนแก่น หนองบัวลำพูและจังหวัดเลยครับ นี่คือที่จะมี ฝนฟ้าอากาศลมพัดลมกระโชก
ครับ
นะครับระมัดระวังกันด้วยต้นไม้ นะครับเข้าของที่ตากเอาไว้ก็ดีนะครับช่วงนี้ก็ถือว่ามองในแง่ดีนะครับเราไม่มองไปแง่ลบอย่างเดียวนะคุณประเทศนะเวลาเรา
ครับพี่ถนอม
เจอแผนที่อากาศแบบนี้เนี่ย
อา
คิดถึงปริมาณน้ำฝนที่จะได้ในช่วงหน้าแล้งด้วย
แล้วก็เรื่องของฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย มันก็ลดน้อยถอยลงไป
ใช่ ดับไฟป่าได้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับทางภาคเหนือตอนนี้ก็เงียบๆไปนะเรื่องไฟป่าใช่ไหมตั้งแต่มีพายุฤดูร้อนพัดลงมาเนี่ยนะครับ
อา ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือช่วยดับคลายร้อนในช่วงเมษาสงกรานต์นี้ได้เป็นอย่างดี